อ่ะไป
ข้าวไปเบิ่งนะไม่อยากเอาเลย
พาไปดูน้องอะไรนะคะ
นั่นแหละจะมาต่อแล้ว
น้อง
พาไปดูพี่วัว วัวอย่างเด้เนาะ ซื้อไว้อย่างใดเด้
เพชรสุวรรณ
เพชรสุวรรณ
เออ
มันจะ
หาตังค์เรื่อยๆแล้ว
งับมือไหม
เพชรสุวรรณท้องห้าเดือนแล้วนะคะเนี่ย
เออท้องห้าเดือนซีวาย
ลุงมันจะงับมือไหมลุง
ศูนย์เก้าหก
ฮะ
ของพ่อพันธุ์
มันจะงับไหม
ซีวายศูนย์เก้าหก
พ่อพันธุ์ ซี วาย
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกนะคะเนี่ย
เออพ่อพันธุ์ดังระดับประเทศ
พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ยังนะ ซีวาย
ซี วายศูนย์เก้าหก
พ่อพันธุ์ ซี วาย ศูนย์เก้าหก
จะยืน
โอ้โห พ่อพันธุ์ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะคะท้องห้าเดือนเร็วอันนี้เอาให้
เอ้ย
ให้กินหญ้า
มันกลัว
ไปหน้าแหล่เนี่ย
ลุงเอ้ย
มาต้องเขาให้เขาว่ามันเขาว่าเจ็บเนี่ยเขารู้เนี่ยนะ
อืม
ลุงอุ้มกลัวมานะ
เพื่อนน่ะโอ้ยสาวเกาหลีบอกสิว่าเพิ่งคือหนาวคักเทนวันนี้สาวเกาหลีเนี่ย
โทรเอิ้นเด้อจะมากินน้องงูน้องควายนะ
ป้อนมาเร็ว
เอออันน่ะมันจะแบบหนักเขาอย่างนี้นะ
ว่าอะไรกัน
โอ้มือใดนี่ล่ะ
ลูกมัน
อันนี้
ว้ายเอิ้นกูได้
โอ้ที่ว่าศูนย์เก้าหกเหรอ
ไม่ยังอันนั้นตุกๆนั่นน่ะ
สายฟ้ากับเพชรสุวรรณเด้อนี่
ไม่ยังมี
มันไม่ใช่สายฟ้ากับเพชรสุวรรณสายฟ้าสายฝน
ไอ้สายฟ้ากับสายฝน อันนี้สายฟ้าน้องควายสายฟ้าสายฝนค่ะ น้องควายสายฟ้าสายฝนค่ะ
ป้า พาไปป้อนมันหน่อย
แล้วนี่มันดุง
ค่ะกำลังกินหญ้า ซื้อว่าจังไดนะซื้อว่าอะไรนะ
เพชรสุวรรณ
เพชรสุวรรณเด้อค่ะ งัวตัวนี้ซื้อเพชรสุวรรณเด้อ
โอ้
เออคุณน่ะกำลังกินเลยนะงามๆ
ท้องห้าเดือนท้องห้าเดือนอเมริกันบามันเหรอนี่
โอ้ท้องห้าเดือนแล้วเด้อค่ะนี่
อเมริกันบามันเหรอนี่
อเมริกันบามันบ่
เออ เออบามันแดง
อเมริกันบามันแดงนะคะนี่ท้องห้าเดือนแล้วค่ะ
เออ ท้องท้อง ซี วาย ศูนย์เก้าหกเหรอนี่
โอ้โห
เออ
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ลุงอ่ะอุ้มกลัว
แมน
อืม
คือนี่ลูกหลานไปชูพันซองโต เออนี่แล้วลูกหลานใครใกล้นั้นแล้ว
อันนี้ชื่อว่าอะไรนะ
อัน
อันนี้อันนี้อะไรนะสายฟ้าสายฝนเหรอ
เออครับ
อันนี้น้องควายสายฟ้าสายฝนนะจ๊ะ น้องควายสายฟ้าสายฝนจ้า
นะ พัน
มาชมมาชมบรรยากาศ
นะคือสาว ไปเร็ว ปีหลาย นั่งที่น้อยแต่พ่อที่ มันปวสปีแรก
บ่แม่น
เออเขา
เจ้าคือบ่อันนั้นก่อนอย่าเพิ่งไปมัน
เออ มีในว่ามัน
ลูกปุ้ม
หืม
เราเอาหยิบไปป้อนมันสิแล้วจะนะ
ทำเดี๋ยว เออ ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆที่เข้ามารับชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันจ้า ขอเพื่อนๆทุกคนมีความสุขความเจริญ เดี๋ยวสิไปเยี่ยมเด้อ ไปเยี่ยมทุกๆคนนะคะ สายฟ้าสายฝน สายฟ้าสายฝนจ้า ควายสายฟ้าสายฝน นึกถึงตะเกาตะกี้เนาะ เห็นงัวเห็นควายนึกถึงตะเกาตะกี้ ตะเกาตะกี้ ตามถนนหนทางมีแต่ขี้งัวขี้ควายเนาะสมัยแต่ก่อน คุมื้อนี้บ่มีแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นการเลี้ยงอนุรักษ์ไว้